อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์สำคัญและ cameo ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของ The Flash นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่องนี้อัคระแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนเนื่องจากจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ มาที่เหตุการณ์แรกครับ เรายังได้เห็นมิตรภาพและการทำงานร่วมกันของทีม Justice League อยู่เหมือนเดิม ซึ่งบ่อยครั้งที่เราได้เห็นภาพยนตร์รวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหนก็ตามครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราเช่นเดียวกับทีม Avenger ของ MCU ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วจากหนังเรื่องนี้เป็นที่ชัดเจนว่าสมาชิกของ Justice League นั้นมักจะทำงานร่วมมือกันไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราก็ได้เห็นตัวละคร Wonder Woman ที่มาช่วย The Flash และก็ Batman จากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เมืองก็อตเทม ซึ่งนั่นก็เป็นการบ่งบอกว่าทีม Justice League นั้นยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน และก็ยังคงให้ความช่วยเหลือกันในช่วงต้นของเรื่องราวนี้ครับ เหตุการณ์ที่2นะครับ จากเรื่องราวเนี่ยทำให้ barry allen รู้ว่าการที่เขาเองจะสามารถช่วยชีวิตแม่ของเขา รวมถึงช่วยแก้ไขคดีความของพ่อของเขาเนี่ย โดยการเพียงแค่เอากระป๋องมะเขือเทศไปไว้ในตะกร้าซื้อของของแม่ของแบร์รี่ครับ เพราะถ้ากระป๋องมะเขือเทศไม่หมดไปในวันนั้น มันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์เรื่องราวที่น่าสลดใจของแบร์รี่มาถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่สามารถพลิกชีวิตของ barry allen ไปตลอดกาล แต่ใครจะไปรู้ว่าไอ้กระป๋องมะเขือเทศนี่แหละครับทำให้สร้างความปั่นป่วนให้กับ multiverse ของ DC เลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ต่อมาครับในเมื่อแบร์รี่ย้อนเวลาเข้าไปช่วยแม่ของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลครับซึ่งเมื่อแบร์รี่ย้อนเวลาไปและกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขามาอยู่ในช่วงเวลาที่ barry allen ยังไม่ได้กลายเป็น The Flash รวมถึงในไทม์ไลน์นั้นอควาแมนก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพ่อของอควาแมนไม่ได้พบรักกับราชินีแห่งแอตแลนติสตัวละครไซบอร์กยังคงเป็นนักฟุตบอลดาวเด่นของมหาลัยและ Wonder Woman อาจจะไม่เคยออกจากบ้านเกิดของเธอเลยครับนอกจากนี้ครับในเส้นเวลานี้เนี่ยยังไม่มีแม้แต่ซูเปอร์แมนแต่กลับกลายเป็นว่ามี Batman ฉบับ Michael Keaton ปรากฏตัวอยู่ในไทม์ไลน์นี้นั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมาครับหลังจากที่แบร์รี่ทั้งสองคนเนี่ยได้เดินไปที่คฤหาสน์ของบรูซเวนแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไปเจอบรูซเวนในฉบับของ Michael Keaton ที่ไม่ใช่ฉบับของ Ben Affleck และดูเหมือนว่า Batman Michael Keaton นั้นก็ไม่ได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่มานานแล้วนั่นก็หมายความว่าในไทม์ไลน์นั้นเนี่ยเมืองกอตเทมที่ Batman อาศัยอยู่นั้นอาจจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดหรืออาจจะมีตัวละครที่เป็นฮีโร่คนอื่นๆที่คอยปกป้องเมืองนี้แทน Batman Michael Keaton นะครับเพราะดูเหมือนว่าเขาจะปลดเกษียณกับตำแหน่งของ Batman ในจักรวาลของเขานั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมานะครับหลังจากที่แบร์รี่ทั้งสองได้พบกับ Batman Michael Keaton ซึ่งก็ทำให้บรูซเวน Michael Keaton ได้บรรยายถึงเรื่องราวความแตกต่างของไทม์ไลน์และความยุ่งเหยิงของจักรวาลต่างๆใน DC ครับโดยเขาก็ได้เปรียบเทียบเรื่องราวของ Multiverse กับเส้นสปาเกตตี้ให้ดูเข้าใจ ง่ายๆนะครับเส้นสปาเกตตี้บางเส้นเมื่อมา cross กันแล้วเนี่ยมันก็จะมีจุดตัดในส่วนที่เลยจุดตัดไปนั้นอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างแตกต่างกันแต่บางอย่างก็อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นเพราะมันอาจจะเกิดในช่วงที่เป็นจุดตัดก็เป็นได้ครับนั่นก็หมายความว่าในแต่ละไทม์ไลน์หรือแต่ละจักรวาลเนี่ยอาจจะมีตัวละครที่มีเหตุการณ์ที่เหมือนกันหรือมีตัวละครที่มีความแตกต่างกันตามที่เราเห็นในเรื่องราวของ The Flash ทั้งหมดนั่นเองนะครับแต่บางเหตุการณ์ย้อนกลับเวลาไปแก้ไขกี่ครั้งก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจุดนั้นได้เพราะนั่นคือจุดที่เป็นเหตุการณ์ที่ใช้ร่วมกันหรือเป็นจุดตัดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าให้มองในจักรวาล MCU เนี่ยอาจจะเหมือนเป็น Absolute Point หรือจุดสมบูรณ์ของเวลาเห็นได้ชัดจากซีรีส์ Marvel What If EP ที่ 4 ครับที่ Doctor Strange พยายามกลับไปช่วยคริสติน พาวเมอร์จากอุบัติเหตุรถชนแต่เมื่อกลับไปแก้ไขอดีตกี่ครั้งคริสติน พาวเมอร์ก็ต้องจบชีวิตลงซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองครับซึ่งจากเรื่องราวในเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยเราได้เห็นชาวคริปโตเนียนปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์นี้นั่นก็ทำให้เราได้พบกับคาร่าครับหรือ supergirl ที่เธอนั้นคอยทำหน้าที่ปกป้องคาวเอลอยู่แต่จากเหตุการณ์ในเรื่องก็ต้องทำให้เธอถูกควบคุมตัวและกักขังอยู่ที่รัสเซียนะครับและนั่นจึงทำให้จิตใจที่เธอมีต่อมนุษย์ไม่ได้มีความประทับใจที่ดีกับมนุษย์แตกต่างไปจากซูเปอร์แมนในจักรวาลอื่นครับเพราะว่าเธอไม่ได้มองมนุษย์เป็นมิตรมากนักเนื่องจากมนุษย์ก็ได้นำตัวเธอมากักขังไว้ตามเหตุการณ์ในเรื่องราวนั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมานะครับทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อแบร์รี่ถูกผลักมาอยู่ในไทม์ไลน์ที่ไม่ได้ตั้งใจมาครับนั่นจึงทำให้เขารู้ว่าเขามาอยู่ในช่วงเวลาที่แบร์รี่มีอายุเด็กกว่าตัวเขาซึ่งนั่นเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เขาจะได้รับพลัง The Flash ซึ่งเขาก็ได้พาแบร์รี่หนุ่มไปที่ห้องทดลองนะครับเพื่อรอเวลาให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจนเขาได้รับพลังตามที่เขาได้เคยเจอมาแต่เหตุการณ์ก็กลับพลิกผันเมื่อสายฟ้าฟาดลงมาที่ห้องทดลองผ่านสารเคมีกลายเป็นว่ามันทะลุผ่านตัวแบร์รี่ที่มีอายุมากกว่าส่งต่อไปยังแบร์รี่ที่มีอายุน้อยกว่าจนทำให้พลังของแบร์รี่อายุมากส่งต่อไปยังแบร์รี่อายุน้อยและทำให้เขานั้นไม่มีพลังเหมือนเดิมพูดง่ายๆก็คือเป็นการสลับพลังในตัวกันเองจน The Flash คนเดิมกลายเป็นไม่มีพลังนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าในเหตุการณ์จากเรื่องราวเนี่ย Batman ก็ได้ช่วยให้แบร์รี่สร้างสถานการณ์เดิมเพื่อให้แบร์รี่อายุมากมีพลังกลับคืนมาแต่แล้วมันก็ไม่ได้ผลจน supergirl ต้องแบกร่างแบร์รี่ขึ้นไปบนท้องฟ้าผ่านก้อนเมฆจนทำให้สายฟ้านั้นฟาดผ่านตัวเขาและสุดท้าย barry allen คนที่มีอายุมากก็กลับมามีพลังเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งและนี่จึงเป็นที่มาของความมันในช่วงต่อมาของเรื่องราวนี้ครับเหตุการณ์ต่อมานะครับฉากในช่วงสุดท้ายของหนังเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เราคาดไม่ถึงแทนที่ The Flash ทั้งสองคนรวมทีมกันพยายามจะไปช่วย Batman และก็ supergirl ในเหตุการณ์ที่ทั้งคู่เสียชีวิตจากการต่อสู้กับกองทัพของนายพลซอสและสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่อัคราพูดไปข้างต้นครับแบร์รี่ทั้งสองช่วยกันย้อนเวลาไปกี่ครั้งก็ไม่สามารถทำให้โชคชะตา ที่ Batman และ supergirl จะมีชีวิตกลับคืนมาได้ปกติ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เป็นจุดตัดของเส้นสปาเกตตี้ที่อัคราได้อธิบายไว้ข้างต้นนั่นเองครับ เหตุการณ์ต่อมาเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อ barry allen อายุน้อย พยายามที่จะเอาชนะเหตุการณ์ที่เป็นจุดตัดทำให้เขานั้นเนี่ยวนอยู่ใน Speed Force เป็นเวลานานมากๆนะครับจนทำให้รูปร่างของเขากลายเป็น The Flash ที่มีรูปร่างเหมือนปีศาจดังนั้นก็ทำให้เราได้รู้ว่า barry allen ร่างปีศาจนี้ผลักแบร์รี่ตกลงมาอยู่ในไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นพูดง่ายๆก็คือแบร์รี่อายุน้อยกับแบร์รี่ปีศาจนั้นคือคนคนเดียวกัน และเมื่อเหตุการณ์ทำให้แบร์รี่อายุน้อยเสียชีวิตใน Speed Force นะครับนั่นก็ทำให้แบร์รี่ปีศาจสลายหายไปเป็นเหตุการณ์ Butterfly Effect ที่ส่งผลกระทบต่อไปในอนาคตนั่นเองครับก่อนจะไปชมเรื่องราวต่อไปอัคราก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำครับใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัคราแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ครับสามารถสมัครได้ในราคาเพียง 159 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท ในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง NF Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ นอกจากนี้ครับทาง NF Theater ก็ยังมีการสานฝันพวกเหล่าเกมเมอร์ในการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ ROV พร้อมกับ 2 นักพากย์ชื่อดัง ที่สามารถลุ้นรับเงินจากการแข่งขัน 10,000 บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ เหตุการณ์ต่อมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็น cameo ของตัวละครของฝั่ง DC ใน Multiverse ในขณะที่แบร์รี่วิ่งอยู่ใน Speed Force มากมายหลายคนด้วยกันครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ยสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ DC เป็นอย่างมาก หลายคนอาจจะบอกว่า CGI มันเหมือนจะลอยๆ เหมือนเกม แต่ทางผู้กำกับออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเขาตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้น และมันคือมุมมองของแบร์รี่ในขณะที่เขาอยู่ใน Speed Force นั่นเองครับ ซึ่ง cameo ใน Speed Force ที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีซูเปอร์แมนและก็ supergirl ฉบับของ Christopher Reeve และก็ Helen Slater แน่นอนว่า Christopher Reeve รับบทบาทเป็นซูเปอร์แมนในช่วงปี 1978 จนถึง 1987 จากหนังทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน Helen Slater นั้นปรากฏในหนัง supergirl ในปี 1984 ครับ และเธอเองเนี่ยก็เพิ่งรับบทเป็นแม่ของ supergirl ในซีรีส์ supergirl ของจักรวาล Arrowverse ซึ่งในสมัยก่อนนั้นเนี่ยทางทีมงานเองเคยมีแผนที่จะทำให้ซูเปอร์แมนฉบับ Christopher Reeve และก็ supergirl ฉบับ Helen Slater เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในหนังเรื่องเดียวกัน แต่สถานการณ์ตอนนั้นก็ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ครับ แน่นอนว่าใน The Flash เรื่องนี้ทำให้ซีนของตัวละคร 2 ตัวนี้มาอยู่ในเฟรมเดียวกันได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะได้เห็นนักแสดงอย่าง Nicolas Cage ปรากฏเป็นซูเปอร์แมนในฉากหนึ่งที่ Speed Force เช่นกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็น Easter egg หนึ่งของจักรวาล DC ในช่วงทศวรรษที่ 1990 ครับ ที่ Tim Burton เนี่ยดึงตัว Nicolas Cage มารับบทเป็นซูเปอร์แมนในหนังของเขานะครับ แต่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ของโปรเจกต์นี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงครับ ไม่ได้ปล่อยออกมาในโรงฉายอย่างเป็นทางการ แต่เคยถูกฉายในรอบ test screen มาแล้ว และนั่นก็ทำให้เราได้เห็น CGI ของ Nicolas Cage เป็นฉากที่เขาปรากฏตัวในรอบ test screen ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองครับ Cameo คนต่อมานั่นก็คือนักแสดงอย่าง Adam West ที่รับบทเป็น Batman ในปี 1966 จนถึงปี 1968 ครับ เขาได้ปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์ทางโทรทัศน์ ซึ่งก็เป็น Batman ก่อนหน้าฉบับของ Michael Keaton ด้วยซ้ำนะครับ รวมถึงในปี 1966 นั้นเนี่ยก็ยังมี Batman ในรูปแบบของแอนิเมชันที่ใช้สไตล์การสร้างจากฉบับเวอร์ชั่นของเขา ซึ่งก็ทำให้เขาได้พากย์เสียงแอนิเมชัน Batman เรื่องนั้นด้วยครับ Cameo คนต่อมานั่นก็คือนักแสดงอย่าง George Reeves ที่รับบทเป็นซูเปอร์แมนจากซีรีส์ในปี 1952 นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นภาพขาวดำ และจากเรื่องราวใน The Flash เรื่องนี้ เราก็ได้เห็นการปรากฏตัวของเขาเป็นฉบับขาวดำด้วยเช่นกันครับ นอกจากนี้ครับเรายังได้เห็น The Flash ที่เป็นชุดของ The Flash ดั้งเดิม ปรากฏตัวในฉากของ Speed Force ด้วยนะครับ ซึ่ง Cameo ของ Flash นี้เนี่ยใช้ CG ในการสร้างขึ้นและก็มีความคล้ายกับตัวละครของ Jay Garrick ทีนี้เรามาดู Cameo ของนักแสดงต่างๆ ที่ปรากฏอยู่นอก Speed Force กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่การปรากฏตัวของเหล่า Justice League แล้วก็การเอ่ยถึงของตัวละครในทีม ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Wonder Woman ที่คาราได้พูดไว้ข้างต้น รวมถึงการกล่าวถึงซูเปอร์แมนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นตัวตนของเขาปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้เลยเนี่ย แต่ในเหตุการณ์ในเรื่องราวก็ปรากฏ CG ที่มีรูปลักษณ์เหมือนกับเขามากๆครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังได้เห็นอควาแมนปรากฏอยู่ในฉากเครดิต ซึ่งดูเหมือนว่าแบร์รี่กับอาร์เธอร์นั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยถึงความสับสนในเรื่องราวของ multiverse กัน และเราก็ยังไม่แน่ใจว่าในตอนจบของ The Flash นั้นแบร์รี่กลับมายังไทม์ไลน์ปัจจุบัน หรือไปอยู่อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ ซึ่งคำตอบตรงนี้จะชัดเจนได้เนี่ยเราต้องชมหนังเรื่องต่อๆไปของจักรวาล DC จากการสร้างสรรค์โดยเจมส์กันแล้วล่ะครับ และเราต้องลุ้นกันต่อไปว่า Jason Momoa จะมารับบทเป็นอควาแมนในฉบับของการ reboot จักรวาล DC ในเวอร์ชันของเจมส์กันหรือไม่ แล้วก็เอ่ยถึงชาแซมด้วยนะครับ แน่นอนว่านอกจากทีม Justice League แล้วเนี่ย เรายังได้เห็นตัวละครอื่นๆในจักรวาล DCEU มาปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง The Flash มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อของ Aquaman กับตัวละครทอมเคอรี่ที่รับบทโดยเทโมราโมริสันซึ่งก็เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ barry allen นั้นพยายามติดต่อทีม Justice League ในจักรวาลใหม่ที่เขาได้ไปนะครับ ปรากฏว่าเขาไปโทรหาโทมัสเคอรีซึ่งในขณะนั้นเนี่ยโทมัสเคอรีไม่ได้ให้กำเนิดลูกชายที่ชื่อว่าอาร์เธอร์เคอรีตามเรื่องราวในจักรวาลเดิมครับ เพราะในจักรวาลนี้เนี่ยเขาไม่ได้แต่งงานกับราชินีแอตแลนติส แต่กลายเป็นว่าทอมเคอรีอยู่กับหญิงสาวทั่วไปในจักรวาลนั้น นอกจากนี้ครับผู้กำกับ Andy Muschietti ก็ได้มารับบทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าฮอทด็อกกายนะครับ ซึ่งก็ปรากฏในฉากที่ barry allen ไปขโมยฮอทดอกของเขามากินในตอนจบของเรื่องราว ก่อนที่เขาจะเข้าไปฟังคำพิพากษาคดีของพ่อของเขาที่ศาลนั่นเองครับ ต่อมา cameo อีกคนหนึ่งนั่นก็คือ George Clooney ครับที่หลังจากที่ The Flash กลับมายังไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยปรากฏว่า Batman นั้นไม่ใช่ Ben Affleck แต่กลายเป็นว่าเขาคือบรูซเวนฉบับของ George Clooney นั่นเอง ซึ่ง George Clooney ก็คงจะมาเป็น cameo อย่างเดียวครับ เพราะว่าเจมส์กันเนี่ยได้ยืนยันว่า George Clooney นั้นจะไม่มาปรากฏเป็น Batman ในเวอร์ชันในจักรวาล DCU ของเจมส์กันนะครับ อีก cameo คนหนึ่งครับ นั่นก็คือนักแสดงอย่างนิโคลายคอสเตอร์วอลดาอูซึ่งเขาก็คือนักแสดงที่เคยรับบทเด่นในซีรีส์ Game of Thrones กับบทบาทเจมี่เลนนิสเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งนิโคลายก็มารับบทเป็นพิซซ่ากาย ซึ่งถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นเขาครับ เนื่องจากว่าเขาปรากฏตัวในช่วงที่ barry allen อายุน้อยเนี่ยกำลังทดสอบพลังของเขาในเซ็นทรัลซิตี้แล้วก็ได้ไปขโมยพิซซ่าของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่านิโคลายคอสเตอร์วอลดาอูเคยทำงานร่วมกันกับผู้กำกับ Andy Muschietti จากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมาม่าผีห่วงลูกในปี 2013 นั่นเองครับเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่แบร์รี่รู้ดีว่าเขาจำเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขา และเขาพยายามจะกลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตอีกครั้งหนึ่งเพื่อปล่อยให้แม่ของเขานั้นเสียชีวิตไปเหมือนเดิมครับนั่นก็ทำให้แบร์รี่ย้อนเวลากลับไปที่รถเข็นเพื่อไปหยิบกระป๋องมะเขือเทศออกมา และไปวางไว้ที่ shelf นะครับซึ่งจากเรื่องราวเนี่ยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า Nora Allen หรือแม่ของแบร์รี่นั้นเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร ซึ่งถ้าเราได้อ้างอิงจาก comic The Flash ในเรื่องราวของ Flashpoint Paradox Nora Allen ถูกฆ่าโดย Reverse-Flash ศัตรูตัวฉกาจของ The Flash นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้มีความคล้ายคลึงกับ The Flash ฉบับซีรีส์ด้วยนั่นเอง เหตุการณ์สุดท้ายครับ เมื่อแบร์รี่กลับไปแก้ไขเส้นเวลาแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปตามที่อัคราได้พูดไว้แล้วนะครับ นั่นก็คือบรูซเวนกลายมาเป็น George Clooney ซึ่งก็สร้างความตกใจกับแบร์รี่อย่างมาก แต่ในไทม์ไลน์ใหม่นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ใหม่หรือไม่นะครับ แต่อาจจะเป็นผลจากการไปแก้ไขอดีตของไทม์ไลน์เดิมก็เป็นได้เนี่ยทำให้พ่อของแบร์รี่ได้หลุดพ้นจากคดีความหลังจากที่เขาได้อยู่ในคุกอย่างยาวนานมาตลอดนั่นเองครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเหตุการณ์สำคัญและก็ cameo ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง The Flash ใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์ที่อัคระมาแนะนำ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์คุณดีเจภูมิ Official คูณ 2 คุณ XXI Legacy คุณ 1234 T-Rex คุณอัตพลตอ W คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุงครูแต้สอนกีตาร์คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายัน 2520 คุณโจนครินทร์คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ